ปปช.เพชรบูรณ์โดยนางสาวนุชจรินทร์ อินประถมผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ร่วมแก้ไขปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินอันมีข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินของรัฐพื้นที่ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักนที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนางสาวนุชจรินทร์ อินประถมผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมอมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตลงพื้นที่ณองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเข้าร่วมสังเกตการณ์ การประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐและที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักซึ่งเป็นกระบวนการต่อจากการประชุมประชาคมในระดับตำบลเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการกำหนดแนวเขตที่สาธารณะให้ชัดเจนโดยการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง นสล.เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนในการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้อย่างถูกต้องและเพื่อป้องกันปัญหาการบุกรุกที่สาธารณะทั้งนี้การลงพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเฝ้าระวังและป้องปรามการทุจริตในพื้นที่ตามมาตรการเฝ้า ระวังและป้องกันการทุจริตในการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินโดยมิชอบกรณีที่ดินของรัฐของคณะกรรมการปปช.ข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน